วันนี้จะมาทดสอบปืน Sig Sauer P320 X5 นะครับ โอเคก็เป็นปืน สวัสดิการนะครับกระบอกนี้ อันนี้เป้าที่ทดสอบนะครับผมติด สติกเกอร์ไว้ที่เป้า IDPA นะครับ ก็เดี๋ยวจะยิงทดสอบประมาณ 10 เมตรนะครับ P320 X5 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นปืนที่ออกแบบมาสำหรับการแข่งขัน ให้แมกกาซีนมา 3 ตัวนะครับศูนย์หลังเนี่ยสามารถถอดเปลี่ยน ติด red dot ได้นะครับ โอเคอันนี้ผมเตรียมไขควงไว้นะครับยิงทดสอบด้วยกระสุน NRC ถั่วดำนะครับเป็นลูกซ้อม ที่ราคาถูกที่สุดในตลาดนะ โอเค ลองทดสอบดูก่อนผมจะยิงจุดล่างดูก่อนนะครับระยะประมาณ 10 เมตร โอเค ปืนเนี่ยศูนย์หน้าเป็นไฟเบอร์ออปติกสีเขียวนะครับศูนย์หลังเนี่ยปรับได้เดี๋ยวผมเล็งจี้นะครับ3 นัดโอ้โหผมว่าได้เลยเนี่ย โอเค3 นัดนะครับ ยิงด้วยกระสุนถั่วดำนะ ศูนย์หน้าเนี่ยคมมาก ก็ ขวานิดนึงนะครับแต่กอดกัน3 นัดเลยเดี๋ยวจะยิง ตรงกลางดูนะครับ ยิงกลางนะ มือสั่นนะมือผม ไกที่ทดลองชั่งไว้ก็อยู่ประมาณ3 ปอนด์นะครับ5 นัดนะครับ โอเคนะ1 2 3 4 5นะครับอยู่ในแนวอาจจะมี เดินไกลแรงลงมาข้างล่างนิดหน่อยนะครับ X5 Legion นะครับ เป็นปืนที่เหมาะสำหรับการใช้งานยิงแข่งขันเลยนะครับ ก็ เหลืออีก2 นัดนะครับถั่วดำเดี๋ยวผมใส่เพิ่มนิดหนึ่ง ลองยิงเพจดูว่า ถ้าหมดเนี่ยมันจะค้างสไลด์ไหมนะครับ สปริงเนี่ยในชุดมันให้มา2 เส้นนะครับ อันนี้เป็นเส้นที่มากับปืนนะแข็งสุดก็ ค้างสไลด์ก็น่าจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยน เป็นสปริงตัวอ่อนนะครับ ถือว่าปืนดีมากนะ ยิงง่ายมากเลยนะครับ ยิงง่ายมากแล้วก็สามารถถอดข้างหลังเนี่ย เปลี่ยน เพจพอดีผมสั่งเพจยึด dot มานะครับ ของ เนี่ยครับ Outer Impact เนี่ยก็ ขันน็อต2ตัวข้างล่างแล้วก็ย้ายใส่ได้เลย ก็สามารถ ลง Division ที่เป็น Optic ได้เลยนะครับ ปืนตัวนี้ข้อดีคือความคุ้มค่าในการลงได้หลาย Division นะครับ สามารถถอดบ่อแม็กเนี่ยไม่ต้องถอดอะไรเลยเนี่ยลง Division Standard ได้นะครับ ถอดบ่อแม็กก็ลง Production ได้ ใส่ dot เข้าไปก็เป็น Production Optic ได้ เราสามารถเปลี่ยน frame ด้านล่างเป็น frame เบา ก็ลง Production Optic Light ได้นะครับ ทำนองเดียวกันถ้าเอาไปแข่ง IDPA ถอดบ่อแม็กเนี่ย ก็สามารถ ยิง IDPA ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นปืนที่ กระบอกเดียวเนี่ยเที่ยวได้ทุก division เลยนะครับ ลำกล้องเนี่ยเป็นลำที่ เหมือนต่างจาก P320 ทั่วไปนะจะเป็นลำ blue barrel แล้วก็ guide rod เนี่ยจะเป็น guide rod ชิ้นเดียวใหญ่ๆ หนักๆเลยนะครับ frame เนี่ยมันจะมีถ่วงแท่งทังสเตนไว้ข้างในนะครับ เพิ่มน้ำหนักปืนอยู่ประมาณ 1.2 กิโลกว่าๆด้วยนะครับ แล้วก็ ไกเนี่ยอยู่ประมาณ 3 ปอนด์ นิดๆ 3 ปอนด์ครึ่ง ผ่านกฎกติกา IPSC ได้สบายๆนะครับ ส่วนตัวผมว่าไกมันเบาไปหน่อย ในการคืนไกนะ อาจจะต้อง เพิ่มสปริงนิดนึงเพราะไกคืนเบามาก ศูนย์เล็งง่าย ยิงดีมาก โอ้สุดยอด โอเคครับ